หนูจะมาทำเต่า
วันนี้หนูจะมาทำ วุ้น
นี่ วุ้นในนี
รูปสัต่ว์สตรอเบอรี่ เอามาดูกันค่ะมันมีอะไรให้บ้างเอ่ย
บ้าบ้า บ้าบ้า
อ่ะหนูแกะก็ได้ค่ะ
ดูแต่ก็ได้ดู
จ้ะ
ว้าว
ว้าวมันจะมีเม็ดบีดให้กินด้วยอันนี้ลูกตา
อันนี้ลูกตาเหรอ
ใช่แล้วอะไรอีก
อันนี้เดเดโบ
ว้าวเป็นสีเหลืองอ่ะต่อไปเอามาให้หมดออกมาให้หมดก่อน ว้าวมีอะไรอีก
วันนี้
อันนั้นมันคืออะไรนะ
คืออะไรลูก
เม็ดบีดเหมือนกัน ต่อไปอันนี้อะไรเอ่ยผงสีแดงแล้วก็ผงสี
ขอสี น้ำเนิน
น้ำเงินว้าวเขามีให้แค่นี้นะคะ อยากซื้อต้องไปซื้อที่ไหน
เราไป ไปซื้อที่เราเว้นจ้ะ
ที่เซเว่นจ้ะ อันนี้ก็คืออุปกรณ์วิธีทำนะครับ
อร่อยจ้ะ
ไหนโนยุกิตลองชิมไอ้เม็ดสีชมพูให้ป๊าป๊าดูหน่อยค่ะ โอเค หนึ่งเม็ดนะคะ อืม อร่อยไหมคะ มันรสชาติเป็นยังไงหวานไหม หวานเจี๊ยบเลย นี่เราใส่น้ำเข้าไปนะคะแล้วก็คนให้เข้ากันให้มันเป็น
มันมันทอดกันแล้ว
ไหนป๊าป๊าดูหน่อย
นี่ไง
หวานไหมคะ
หวาน
<laughs> คนอีกยังค่ะ ให้มันเหนียวเหนียวค่ะ
ไหนปลาถึง
นี่ป๊าถือให้อนุคน แต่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 
เสร็จแล้ว
พอได้ที่แล้วเราก็เทลงไป ว้าว
สวยมากเลย
เทให้เต็มเลยนะคะ
ว้าวสวยมาก
อันนั้นรูปอะไรคะรูปปลาฉลามหรือเปล่า
ตาตาบาง
ปลาฉลามเอาใส่อันนี้ให้เต็มก่อนค่ะเอาปลาฉลามให้เต็มก่อน ใส่ตรงตรงหางมันด้วย จ้ะ ตรงหางให้มันเต็มเลย ให้มันสวยๆแล้วให้มันเต็มเลยให้มันขึ้นมาเลยค่ะ
ว้าว
เอาอีกค่ะ เนี่ยเตลิดเตลิดเตลิดใส่ในช่องค่ะ ไหนครับป้าช่วย
ไม่ได้
<laughs> ลองมาติดนิ้ว อร่อยไหม ว้าวอร่อยมาก รสชาติเหมือน ยา แก้ไอหนูไหม
ไหน
เกือบเต็มแล้วค่ะ อ่ะเอาวางไว้ก่อน อ่ะต่อไปใส่เพนกวิน นี่ไงเพนกวิน นี่ ปิดข้างค่ะมันไม่ไหล จะปาเกียร์ให้มันเสมอกันก่อน
เจ็บหัวจังเลย
ต่อมาเรามาคนสีเหลืองกันสับปะรด รสชาติสับปะรดเล
มันติดกันแล้ว
ยไหนดูหน่อย เอาอีกนิดนึงค่ะยังไม่แตกเลยเดี๋ยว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  เอาใส่ไหมเอาใส่ไหมเอาใส่ไหม ยกยกส้อมขึ้นก่อนค่ะ โอเคใส่ดีๆให้มันเข้ารูก่อน จ้ะ เฮ้ยเฮ้ยมันหกหกกับป๊า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเอาเดี๋ยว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  ต่อมาเราใส่สีเหลืองดับรูปเตาเตาอะไรเนาะสีเหลืองเนี่ย ว้ายเอาให้มันเต็มนะคะเต็มไหมยังเต็มแล้วอ่ะเปลี่ยนอัน ตรงตรงตัวมันด้วยค่ะ โอเคค่ะต่อไปเปลี่ยนช่องค่ะเต็มแล้ว เอารูปนี่ค่ะรูปหอย
ไม่
นี่ไงหนูจับตรงตูดมันเนี่ยเนี่ยเนี่ย จับสองมือ โอเคมันลงไปแล้วว้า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 ว
เราจะใส่ลูกตาตา
โอเค ต่อไปน้องยูคลิดจะใส่ลูกกระตาให้เรายังไม่หมดเลยลูกเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ป้าใส่ให้ก่อน
ป้าหนูจะใส่ลูกตา
ลูกกระตาใส่ลูกกระตาเต่าก่อนก็ได้ค่ะ
เออ
ว้าว ใส่ลูกกระตาเต่า
หนูใส่ดาวรัน
ชิมดูสิ สีแดงรสชาติเป็นไงคะ
อะไร แค่อะไร มันติดกันแล้ว
ออกไหนมาปาดู เอาอีกค่ะนิดนึง เดี๋ยวติด
ไม่ไม่ไม่
อันนี้รสชาติเป็นอะไรสีอะไรคะเนี่ยสีแดงรสชาติยังไง รสชาติอะไรคะลองชิมนิดหนึ่งสิเอาขึ้นมาชิมนิดนึงนิดเดียวนิดเดียว
เอ๊
ลองชิมดูสิ ว้าวอ่ะเทได้เอาซ่อมไว้ตรงนี้ครับ
หนูจะใส่นี้ด้วย
นี่ใส่ปลาใส่ปลานี่ก่อน โอเคค่ะให้มันเต็มนะคะ ทั้งทำและชิม <laughs> ดูตั้งใจมากเต็มไหมยังคะยัง
ยังไม่เต็ม
อีกนิดนึงค่ะ เต็มแล้วยังเต็มแล้วยังเออ เต็มแล้วอ่ะเปลี่ยนช่องได้ค่ะ
หนูหายนี้
อันนี้ก่อน จ้ะ จับสองมือลูกมันจะได้ลง
ใส่นี้บ้าง
โอเคแต่อันนี้ให้มันเต็มก่อนก็ได้ค่ะ
ว้าวสวยมาก
ใส่นี่เลย สวยมากเลย
เอาเดี๋ยวให้หน่อย
อันนู้ใส่เม็ดบีดงั้น นี่นี่เม็ดบีดอยู่ข้างบนครับ ใส่เม็ดบีดครับ
ป้าไม่ต้องขายปาก
ว้าวมาดูกัน
ดูด้าน
ต่อไปเราเอาไปใส่ตู้เย็น เอาใส่ตู้เย็นข้างบนนี้ เจ็ดนาทีนะคะ
มันแต่หน้าที่ไม่ยัง
โอเคเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเข้าไปกินนะคะ
แต่หน้าที่ไม่ยัง
เดี๋ยวค่ะ หยิบมาเบาๆ
อ๋อ
โอเค ไปไปจิ้มกันอยู่ตรงศาลากัน ไหนเอามาดูกัน
ว้าว ป้ามันแดกได้ไหม
ตอนนี้ครบเจ็ดนาทีแล้วนะคะยูกิตจะมาหยิบหนึ่งอันเอาตัวไหนก่อน
เอาตัวนี้
เอาจิ้มได้เลยค่ะ จิ้มออกมาค่ะ
ไม่มันจิ้มไม่ได้เลย
เอาเต่าเต่างอยก่อนก็ได้เต่าจิ้มจิ้มลงไป
อี
ทำไมมันไม่ออกมา
อี
แอรูปเต่านะคะลองชิมดู เป็นยังไงรสชาติ
อืม
มันหวานเกินไปหรือเปล่าลูก
เป็นอย่างนี้
โอ้กรอบจังเลย มันเป็นยังไงนะคะ
จ้า
ลองกัดหัวดิลองกัดหัวเต่าค่ะ กัดเลย อร่อยไหม อร่อยมากเลยไหมคะ
ว่าเราทานไปแล้ว
อืม อือหือ มันเป็นยังไงนะ กินให้หมด ดี
ป้าเจม
เอาไปชิมหน่อย
ป้าเจมหมดเลย
มันเหมือนสับปะรด รสชาติสับปะรดเลย
ไม่อยากเอา
ต่อไป เอาสีฟ้าค่ะ
ต่อไป
ปลาฉลาม มาจิ้มได้จิ้มไหม
จิ้มจิ้ม
จิ้มขึ้นมาค่ะ
ตุ๊บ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  ตุ๊บตุ๊บ
ปลาถือมือเดียวอ่ะ จับไว้ให้นะคะ ไม่จับจับถาดไว้ค่ะเดี๋ยวป้าจิ้มให้จับเหมือนเมื่อกี้นะจับถาดต้น เดี๋ยวป้าแกะให้ จืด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  ออกมาแล้ว
นี่พี่ทำทำไอติม
ทะแด
ว้าว
ง
นี่ก็
เอาชิมสิคะรสชาติเป็นยังไง
บ้าบ้าจิมดู
หนูกินก่อน ไป
ว้า ต้องหนูจิม เอ้า
<laughs> โอเคค่ะ อันนี้สีแดง
จะกินไหม
อ่ะ ลอง
ชิมมา
ดูขีดลองชิมนิดนึง
บ้าชิม
เออป้าชิมหมดหมอ
อันนี้ช้าง
โอเค โอ้ย อืมสีแดงอร่อยลองชิมดู ป้าป้าบอกสีแดงอร่อยมาก
โอเคนะป้อน
หนูก่อนหนูกินนิดนึงก่อนมันอร่อยมากนะ หนูชิมดูไม่เชื่อ นิดเดียว
อืม ไม่ได้ไม่จำเป็นว่า
โอเค
ว่าจะเป็นมาจิ้มชา
นะ ป้อนนะป้า เดี๋ยว <laughs> สรุปป๊าป๊าทำให้หนูกินหรือหนูทำให้ป๊าป๊ากินเนี่ย
ทำไมมันเป็นแบบนี้วะ
ใครสนใจนะครับวุ้นผลไม้ รูปสัตว์ต่างๆเนาะ ดูชอบดูชอบสีอะไรที่สุดเลยคะ
สีเหลือง
สีเหลืองกับสีอะไรคะ
สีน้ำเงิน
กับสีน้ำเงินนะคะสีแดงมันไม่ค่อยอร่อยมั้งดูขีดบอกอย่างนี้
ขาว อืม
หกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคถ้าใครสนใจ
ข้าว
คลิปต่อไป
เย้
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ยูคิดด้วยนะคะ
บายบาย
บ๊ายบาย